สวัสดีค่ะ เรามาดูหนังสือเล่มนี้กันนะคะ เล่มนี้ชื่อว่า Dream Snow นะคะ ของคุณ Eric Carle นะคะ เล่มนี้เนี่ยเป็นการเล่าเรื่องแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็น่ารักน่ารัก แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับเทศกาลนะคะ มีความเกี่ยวข้องกับฤดูหนาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในเรื่องนี้ก็เล่าถึงว่ามีชาวนาคนหนึ่งนะคะ ซึ่งอาศัยอยู่ในทุ่งนะคะ แล้วเขาก็มีบ้านหลังเล็กๆนะคะ ซึ่งคุณคุณชาวนาคนนี้เขาก็เลี้ยงสัตว์ห้าตัว สัตว์ทั้งห้าตัวเนี่ยคุณตาคนนี้เขาก็ ตั้งชื่อสัตว์ว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพื่อเป็นการจำแบบง่ายๆนะคะ คุณตาก็ตั้งชื่อง่ายๆ แล้วก็คุณตาก็ตั้งชื่อต้นไม้ เวลาที่คุณตาเดินผ่านต้นไม้ คุณตาเรียกต้นไม้ว่าต้นไม้ ซึ่ง มันก็แบบ เรียบง่ายมากเลย แล้วมันก็คือความหมายที่คุณตาต้องการให้ให้เป็นนะคะ แล้วคุณตาเนี่ยก็จะตื่นเพื่อที่จะไปทำงานในฟาร์มทุกวัน แล้วก็หลังจากกลับมาก็จะมานั่งกินดื่มชากินขนมนะคะ ที่เก้าอี้ตัวเดิมๆ แล้วเขาก็นั่งหลับไปค่ะ ในขณะที่เขาหลับเขาก็ฝันว่ามีหิมะเนี่ยเริ่มตกนะคะ และหิมะก็เริ่มตกปกคลุม ตัวเขา แล้วก็เริ่มตกปกคลุมไปที่สัตว์ตัวที่หนึ่ง ปกคลุมไปสัตว์ตัวที่สองที่สามแล้วก็สี่ค่ะ คือปกคลุมหมดเลยค่ะ หิมะเนี่ยตกเยอะมากเลย แต่แล้วอ่ะคุณตาเขาก็ตื่นมา แล้วก็พบว่าสิ่งที่เขาฝันเนี่ยมันไม่ใช่ความฝันคำความจริง วันนี้หิมะตกปกคลุมเต็มไปหมดเลยทั้งบ้านเขาแล้วก็ทั้ง คอกสัตว์นะคะ แล้วคุณตาก็รู้สึกว่า ถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องแต่งตัวใส่ชุดฤดูหนาว แล้วชุดฤดูหนาวของคุณตานี่คล้ายกับอะไรคะ คล้ายกับชุดของซานตาคลอสค่ะ เห็นไหมคะว่า เขาไม่ได้บอกว่าคุณตาคนนี้เป็นซานตาคลอสนะ เขาบอกว่าคุณตาเนี่ยแต่งตัวเพื่อที่จะออกไปข้างนอก โดยถือถุงใบใหญ่ๆ แล้วก็ถือของขวัญไปนะคะ คุณตาเขากำลังจะไปไหนคะ เขาจะทำอะไร เราไม่รู้เลย เขาก็เดินผ่านคอกสัตว์ไปค่ะ เขาก็ นับ ทักทายเจ้าสัตว์หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า แล้วก็มาถึงต้นไม้นะคะ แล้วคุณตาก็บอกว่า โอ๊ย ลืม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  เกือบจะลืมไปนะคะ คุณตาก็เริ่มที่จะเอาของออกมาจากถุงค่ะ แล้วก็เริ่มที่จะประดับประดานะคะ เจ้าสัตว์ต่างๆก็มองดูแบบ เอ๊ะ คุณตาทำอะไรนะ เสร็จแล้วอ่ะคุณตาก็เอาของทั้งหมดในถุงเนี่ยออกมาตกแต่งต้นไม้ค่ะ เปลี่ยนจากต้นไม้ที่แห้งแล้งเนี่ยกลายเป็นต้นไม้ที่สดใสจากเอ่อลูกบอลต่างๆ แล้วก็การประดับประดาที่สดสวยเลยนะคะ แล้วก็คุณตาเนี่ยก็เอาของขวัญค่ะ ทั้งห้ากล่องเนี่ยมาวางไว้ใต้ต้นไม้ ของขวัญทั้งห้ากล่องก็จะมีชื่อของสัตว์ทุกตัวเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ ก็คือ คุณตาก็บอกว่า ถึงวันคริสต์มาสแล้วนะคะ แล้วก็ Merry Christmas to all นะคะ ก็คือคุณตาเนี่ยตั้งใจที่จะ celebrate Christmas กับเจ้าสัตว์เหล่านี้นะคะ แล้วก็ต้นไม้ของเขาค่ะ จบเลยนะคะ ง่ายมากในเล่มนี้นะคะ ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมีอะไรเยอะมากค่ะ เรามาย้อนดูกันใหม่นะคะ ในเล่มนี้เนี่ยเขาตั้งใจที่จะสอนเด็กๆนับเลขนะคะ คือให้เด็กๆเนี่ย นับเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ง่ายมาก simple มากเลยเนาะ เด็กเล็กก็สามารถที่จะอ่านได้ เด็กโตก็อ่านได้ เพราะว่ามีเรื่องยาวๆให้อ่านนะคะ แล้ว เด็กๆเนี่ยก็จะขำเลย เพราะว่าแทนที่จะชื่อตั้งชื่อสัตว์เนี่ยตามตามลักษณะของสัตว์เอ่อต่างๆ เช่นม้าก็ชื่อม้าสิ ทำไมคุณตาถึงตั้งชื่อว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีเรื่องให้คุยกันไปเรื่อยนะคะ แล้วก็ มี แผ่นเปิดปิดนะคะ ในเล่มนี้จะมีแผ่นเปิดปิดให้นะคะ ถูกหน้าเลยนะคะ หน้านี้ก็มีหน้านี้ก็มีนะคะ แล้วก็เปิดดูว่าด้านหลังที่หิมะมันตกปกคลุมเนี่ย มันปกคลุมตัวอะไรอยู่นะคะ ตัวที่หนึ่งเนี่ย เด็กๆจำได้ไหมว่าตัวที่หนึ่งคือสัตว์อะไร คุณ Eric Carle เนี่ยเขาตั้งใจที่จะให้เด็กๆเนี่ย ร่วมสนุกกับการอ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาทำหนังสือขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะไม่ ไม่เฉลยซะทีเดียวเนาะเขาจะให้เด็กเนี่ยมีการร่วมอ่านด้วยนะคะ อย่างตัวที่หนึ่งเนี่ยเด็กจำได้ไหมนะว่าตัวที่หนึ่งมันชื่อว่าอะไรและมันคือตัวอะไรนะคะ ตัวที่สองคือตัวอะไรสามคืออะไร แล้วก็สี่คืออะไรห้าคืออะไรทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะบอกว่าตัวที่หนึ่งมันคือม้าตัวที่สองคือหมูอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเด็กๆก็จะไม่ต้องการเดาเนาะเด็กก็จะรู้เลยว่ามันกำลังปกคลุมอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นเขาเป็นการเล่าเรื่องที่ฉลาดมากนะคะ หน้าสุดท้ายไอ้หน้าหลังเนี่ยก็คือพอหลังจากหิมะตกเนี่ย เขาก็บอกเลยว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของอะไรคะคริสต์มาสค่ะคริสต์มาสคือจะต้องมีอากาศหนาวแล้วก็มีหิมะตกนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็คือคุณคุณตาตื่นมาเนี่ยก็เป็นวันคริสต์มาสแล้วเพราะว่าหิมะตกนะคะก็คือ มันเป็นเหมือนเหมือนสัญลักษณ์ของการเล่าเรื่องอะค่ะให้เด็กๆรู้สึกว่านี่แหละคือวันคริสต์มาสแล้วนะคะเพราะว่ามีหิมะแล้ว คุณตาคนนี้เขาไม่ใช่ซานต้าแต่เขาแต่งตัวแบบนี้เด็กๆก็เดาได้เลยว่าเขาแต่งตัวเหมือนอะไรคะเหมือนซานตาคลอสค่ะแล้วลักษณะของถุงหรืออะไรต่างๆของขวัญต่างๆที่เขาจะเอาไปประดับตกแต่งต้นไม้เนี่ยก็เป็นเหมือนลักษณะของซานตาคลอสมากเลยนะคะ แล้วหน้าสุดท้ายเนี่ยในขณะที่เขาบอกว่าเขาลืมเนี่ยแต่จริงๆเขาไม่ได้ลืมนะเขาตั้งใจที่จะทำของขวัญเหล่านี้ให้กับคนที่เขารักก็คือเจ้าสัตว์ต่างๆเนี่ยเพราะว่าเจ้าสัตว์ต่างๆเนี่ยก็เป็นเหมือนลูกเหมือนหลานของคุณตาใช่ไหมคะคุณตาก็เลยตั้งใจที่จะเอา ต้นไม้เนี่ยมาประดับประดาแล้วก็เอาของขวัญมาวางใต้ต้นไม้เป็นเหมือนต้นคริสต์มาสนะคะ ก็คือเป็นการเล่าเรื่องว่าเวลาที่เทศกาลมาถึงเนี่ย จะต้องมีการเอาของขวัญเนี่ยมาวางใต้ต้นไม้นะคะ คุณตาไม่มีต้นคริสต์มาสเนาะคุณตาก็ประดับต้นนี้แหละเป็นต้นคริสต์มาสของคุณตานะคะ แล้วก็เอาของขวัญมาวางค่ะ ทุกอย่างจบเหมือนเทศกาลคริสต์มาสเป๊ะเลยเพียงแต่เนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่จำเจเนาะมันสนุกแล้วมันก็น่าสนใจสำหรับเด็กๆด้วยนะคะ ก็เป็นหนังสือดีๆอีกหนึ่งเล่มนะคะ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยปกเนี่ย มีเป็นกากเพชรนะคะ เป็น glitter นะคะ เป็นเกล็ด snow จริงๆค่ะ มีวิบวับวิบวับเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า ส่องกับไฟเนี่ย หรือว่าเอามือลูบเนี่ย ก็จะรู้สึกเลยนะคะ ว่ามันเป็นเกล็ดๆนะคะ แล้วก็มีแผ่นเปิดปิดให้ในเล่มนี้นะคะ เล่มนี้เป็น board book นะคะ ซึ่งเป็นกระดาษแข็งแล้วก็หนา มันก็จะทำให้ เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะเปิดปิดเองอ่านเองได้โดยที่ไม่เสียหายนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเล่มนี้เนี่ย เริ่มที่จะไม่มีจำหน่ายแล้วนะคะ เขาไม่ผลิตแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ